ทุกคนว่าอันนี้คืออะไร เรามาเจอขนมหน้าตาแปลกๆแบบนี้ ในห้างดองกี้ที่ญี่ปุ่น มันคือที่เก็บจุ๊บจุ๊บโหยเดี๋ยวนี้จุ๊บจุ๊บมีที่เก็บด้วยล้ำมาก ถ้ากินไม่หมดก็เก็บไว้อมต่อได้ ใครอยากได้อันนี้บอกได้เลยนะ
แต่ไม่ให้หรอกแ
และเขามีหลายลายด้วยนี่ลายอุนจิสี My Little Pony ก็มี
ลุง โอ้บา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 นานานา
เจ้ามินเนี่ยนน่ารักทุกอันเลย ต่อไปอันนี้เป็นสายไหมสายรุ้ง ถ้าดูตามหน้าซองคือสีสวยมาก มาแกะดูกันว่าข้างในจะเป็นสีแบบนี้หรือเปล่า หนึ่งสองสามว้าว สีเหมือนหน้าซองเลย แล้วแต่ละสีก็รสไม่ซ้ำกันเลย
สีม่วง
อันนี้ก็องุ่น
สีฟ้ารสบลูเบอร์รี่
สีเขียวรสแอปเปิ้ล นี่สีเหลืองรสเลมอน
สีชมพูรสสตรอเบอรี่
และสีขาวรสมะนาว
งำหมดอันเลย
ทุกคนอันนี้ช็อกโกบี แต่อันนี้ไซส์ปกติเราไม่เอา นี่ ของเราต้องอันนี้
ช็อกโกบี ช็อกโกบียักษ์
โอ้มีของฝากผมด้วยขอบคุณครับแม่
อันต่อไปอันนี้
นี่อันนี้เครื่องดื่มงู
เอ๊ะ งูที่นี่หัวโตแปลกๆไหมทุกคน
เวลากินเขาต้องเปิดหัวตรงนี้ แล้วเขาก็กินอย่างนี้เลยเนี่ย
ใช่งูแน่อ๋อ
มันเป็นน้ำอยู่ข้างในนะทุกคน
แล้วน้ำสีขาว